สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเรามีกิจกรรมของ Yamaha มานำเสนอกับคุณผู้ชม เพื่อให้คุณผู้ชมมั่นใจได้ใช้บริการกับช่างผู้ชำนาญการของร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ นั่นคือกิจกรรมการแข่งขันทักษะฝีมือช่างผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ประจำปี 2568 ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เรามีโปรโมชั่นเด็ดของรถจักรยานยนต์ Yamaha ซึ่งเป็นรถบิ๊กไบค์ได้ขยายเวลาโปรโมชั่นสุดพิเศษ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 แต่จะเป็นรุ่นไหนนั้น อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha วันนี้มีกิจกรรมการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ประจำปี 2568 หรือ Yamaha Thailand Technician Grand Prix 2025 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะคุณผู้ชมเป็นการเสริมทักษะฝีมือช่างให้กับร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ และเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจด้านงานบริการของรถจักรยานยนต์ภายใต้แบรนด์ Yamaha นั่นเอง ฉะนั้นอย่ารอช้าตามดิฉันเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ทั้งนี้บริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ซึ่งเป็นแบรนด์คุณภาพชั้นนำของประเทศไทย มีความมุ่งมั่นในการฝึกอบรม พัฒนาฝีมือช่าง ผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศตามมาตรฐานสถาบัน Yamaha Technician Academy เพื่อเป็นการยกระดับการบริการหลังการขายให้มีคุณภาพสูงสุด และเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าซึ่งเติบโตขึ้นทุกๆปีได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เชียวล่ะค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้สะท้อนให้เห็นถึงการดูแลหลังการขายภายใต้แบรนด์ Yamaha นั้นไม่เป็นรองใครและยังแถมการรับประกันรถจักรยานยนต์ที่ต่ำกว่า 400 ซีซีลงมาถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ทางด้านงานการรับประกันรถจักรยานยนต์ Yamaha นี้ได้รับการตอบรับอย่างต่อเนื่อง ทุกๆปี เพราะฉะนั้นตลาดรถจักรยานยนต์ yamaha นั้นมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการบริการภายใต้แบรนด์ yamaha นั้นเดินหน้าต่อเนื่องอย่างทุกปีแล้ว ต้องมีการฝึกอบรมพัฒนา รวมถึงมีการแข่งขันฝีมือช่างของผู้จัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ yamaha ทั่วประเทศ เพื่อเสริมสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ yamaha ในทุกๆด้านสำหรับการแข่งขัน Yamaha Thailand Technician กลางปี 2025 ในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ได้รับการแข่งขันในระดับภูมิภาค โดยมีช่างผู้ชำนาญการจากศูนย์บริการ yamaha เข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 721 คน และผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ถึง 30 คนด้วยกัน โดยใช้สถานที่จัดงานของ Yamaha Technician Academy โดยมี 6 สถานีการแข่งขันตามมาตรฐานสถาบัน Yamaha Technician Academy และผู้ที่ชนะเลิศในกิจกรรมครั้งนี้จะเป็นตัวแทนของช่างผู้ชำนาญการไปทำการแข่งขันที่ World Technician กลางปี 2025 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เห็นไหมคะคุณผู้ชมบริษัทไทย yamaha มอเตอร์ โดยเฉพาะการบริการหลังการขายนั้นให้ความใส่ใจและดูแลลูกค้าด้วยการที่มีการฝึกอบรม รวมถึงมีการแข่งขันพัฒนาฝีมือช่างตลอดทุกๆปี เรามาดูสถานีทั้ง 6 สถานีสำหรับการทดสอบภาคปฏิบัติในรอบสุดท้ายตามมาตรฐานของสถาบัน Yamaha Technician Academy ช่างผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องผ่านทั้ง 6 สถานี ดังนี้ สถานีที่ 1 เป็นการต้อนรับและส่งมอบตามมาตรฐาน Yamaha Pro Care สำหรับสถานีที่ 2 การบำรุงรักษาและก็ตรวจสอบระบบส่งกำลังแบบสายพานในเครื่องยนต์ Yamaha NMAX สถานีที่ 3 การเลือกใช้ขนาดซิมวาลและการตรวจสอบผ้าคลัชในเครื่องยนต์ Yamaha YZF-R3 สถานีที่ 4 วงจรไฟฟ้าและการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า สถานีที่ 5 การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ yamaha ตามระยะเวลา 16,000 กิโลเมตร สถานีสุดท้ายสถานีที่ 6 เป็นการวิเคราะห์ปัญหารถจักรยานยนต์ YAMAHA ฟิน สำหรับรายละเอียดของรางวัลผู้เข้าร่วมรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขัน Yamaha Thailand Technician กลางปี 2025 นั้นจะมีดังนี้ รองผู้ชนะเลิศอันดับที่ 2 จะได้รับเงินสด 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 พร้อมเงินสนับสนุนสำหรับซื้อเครื่องมือประจำศูนย์บริการมีมูลค่าถึง 20,000 บาทด้วยกัน ผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่ 1 จะได้รับเงินสดมูลค่า 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 พร้อมเงินสนับสนุนภายในวงเงินสำหรับซื้อเครื่องมือที่ศูนย์บริการ มีมูลค่าถึง 40,000 บาท ผู้ชนะเลิศจะได้เงินสด 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลชนะเลิศ และยังเป็นตัวแทน YAMAHA ประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันทักษะศูนย์บริการระดับโลก World Technician กลางปี ประเทศญี่ปุ่น ในเดือนพฤศจิกายน 2025 พร้อมเงินเดินทางอีก 20,000 บาท และผู้ชนะเลิศการแข่งขันทักษะ World Technician กลางปี 2025 นั้นยังได้ร่วมเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อเยี่ยมชมโรงงาน YAMAHA และเยี่ยมชมสถานที่สำคัญในกรุงโตเกียว ซึ่งมีจำนวนแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปฟังการสัมภาษณ์ของคุณพนุพลกิติคำรณ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าบริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์ ได้กล่าวถึงรายละเอียดของงานดังนี้ค่ะ
ก็วัตถุประสงค์ของการแข่งขันในครั้งนี้ครับ Yamaha Thailand Technician Grand Prix 2525 นะครับ ในส่วนของบริษัท Yamaha เองเนี่ยเป็นการส่งเสริมให้กับช่าง เทคนิคทั่วประเทศที่ทำงานอยู่กับ Yamaha เนี่ยได้มีมาตรฐานนะครับในการบริการให้ลูกค้าในระดับเดียวกับระดับโลกนะครับเพราะว่าในหลักสูตรของเราเองเนี่ย YTA เนี่ยเราเป็น standard ทั่วโลกนะครับซึ่งคนที่จะเข้ามาทำงานในบริษัท Yamaha ในส่วนของการเป็นช่าง technician เนี่ยจะต้องได้รับการฝึกฝนแล้วก็ผ่านหลักสูตรต่างๆ เหล่านี้นะครับทุกๆคน นะครับทั้งนี้เองเนี่ย ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับนะครับการบริการให้กับลูกค้า ซึ่งเดี๋ยวนี้ลูกค้ามีความต้องการนะครับแล้วก็มี มีความรู้ความสามารถในการที่จะเข้ามารับบริการกับเราได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการให้บริการเราต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เองนะครับมีการแข่งขันทั้งหมด 2 รอบนะครับรอบแรกเองก็เป็นรอบทั่วประเทศนะครับมีคนสมัครเข้ามาประมาณ 700 กว่าคนนะผ่านเข้ามาตอนนี้เหลือ 30 คนละ เราก็จะคัดเลือก 30 คนวันนี้นะครับในการที่จะทดสอบฐานต่างๆ 6 ฐานนะครับ ซึ่งคนที่ชนะเลิศเราก็จะส่งไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการจัดการแข่งขันนะครับแข่งขันระดับโลกเนี่ยเช่นกันนะครับ ซึ่งปีนี้เองเนี่ยช่วงพฤศจิกายนเนี่ยเราก็จะมีการแข่งขันในระดับโลก เราก็จะส่งคนที่ชนะเนี่ยเข้าไปแข่งขันด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการแข่งขันทั้งหมด 13 ครั้งแล้วนะครับ นั่นคือการที่เรามีการพัฒนาเรื่องการจัดการแข่งขันเนี่ยมาโดยตลอด และที่สำคัญนะครับการแข่งขันครั้งนี้เองเนี่ย เราเองเนี่ยคาดหวังว่าเราจะได้แชมป์ในระดับโลกด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวบริษัท yamaha เองนะครับ ที่ผ่านมาเองเนี่ยเรามีการส่งเสริมในการที่จะส่งเสริมช่างเทคนิเชียนอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยการที่เราไปจัดสอนนะครับตามโรงเรียนอาชีวะต่างๆ ซึ่งปีที่ผ่านมาเรามีช่างเทคนิคที่มาจากทางฝั่งของโรงเรียนอาชีวะเนี่ยประมาณ 2,000 คนแล้วนะครับที่ไปเรียนกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะให้ไม่เฉพาะมาทำงานที่ yamaha เองนะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ ช่างอาชีวะเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ติดตัวในการที่จะออกไปประกอบอาชีพได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง yamaha คืนกำไรสู่สังคมนะครับ ในส่วนของความคาดหวังเองเนี่ยแน่นอนครับในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งความรู้ความสามารถเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวทั้งฝั่งของการให้บริการให้กับลูกค้าทำให้ลูกค้ามีความประทับใจเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ข้อแรกนะครับข้อที่ 2 เองเนี่ยเขาสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพอื่นๆได้อีกด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นครับ